When there's no more hope is left in me, I can see what
สวัสดีค่ะ วันนี้มุมความสุขจูนนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมต้นไม้อีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้ก็มีประโยชน์เช่นกันนะคะ คือต้นมะเฟืองนะคะ ทั้งลูกก็น่าทานดอกก็สวยนะคะ ตอนนี้ดอกกำลังออกเลยนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า มะเฟืองนะคะมีประโยชน์อะไรบ้าง ค่ะ ประโยชน์และสรรพคุณของมะเฟืองนะคะ คนไทยส่วนใหญ่รู้จักมะเฟืองในฐานะผลไม้เป็นหลักนะคะ จึงมีการนำไปประกอบอาหารค่อนข้างน้อย ส่วนที่มีการใช้ประกอบอาหารบ้างก็คือผลมะเฟืองนะคะ ซึ่งต้องเลือกชนิดที่มีรสเปรี้ยวใช้เป็นเครื่องแต่งรสเปรี้ยวเช่นเดียวกับมะนาวหรือมะม่วงนะคะ เช่นใช้แหนมกับน้ำพริกนะคะ ใช้ประกอบเมี่ยงหรือแหนมนะคะ ใช้แกงแทนมะดังอย่างนี้เป็นต้นนะคะ และในปัจจุบันนี้นะคะ มีการนำมะเฟืองมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ผลมะเฟืองสุกนำมาผ่าแล้วแยกเม็ดออกนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆแล้วนำไปปั่น หรือคั้นเป็นน้ำมะเฟืองเพื่อสุขภาพกันค่ะ หรือนำผลมะเฟืองสุกนำมาปอก แล้วเอาเนื้อนะคะ ทำเป็นแยมมะเฟืองค่ะ
All I need is you.
และส่วนผลมะเฟืองที่ยังไม่สุกนะคะ เราก็จะใช้มาดองเป็นมะเฟืองดองนะคะ มะเฟืองแช่อิ่มเป็นต้นค่ะ ค่ะเพื่อนๆและประโยชน์อีกข้อหนึ่งนะคะ ของมะเฟืองนะคะ เพื่อนๆคงยังไม่ทราบกันนะคะ ก็คือผลของมะเฟืองที่สุกนะคะ เราสามารถมาคั้นและใช้เป็นยาสระผมเพื่อขจัดรังแคได้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ มะเฟืองก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ และประโยชน์หลากหลายทั้งกินทั้งใช้ และดอกยังสวยด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ ผลไม้ไทยอีกชนิดหนึ่งนะคะ อาจจะลืมถูกลืมไปแล้วนะคะ แต่วันนี้เมื่อเรามารู้คุณประโยชน์นะคะ เพื่อนๆลองนำมาใช้กันได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้มุมความสุขนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
Deepest water so I can breathe again.